สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาย้อนรอยคู่เคมีนะคะของน้องติงอวี่ซีกันดีกว่า เรื่องใดนะคะที่ท่านผู้ชมทุกท่านชอบมากที่สุด ก็สามารถจะมาร่วมพูดคุยนะคะที่ช่องคอมเมนต์ได้นะ น้องติงอวี่ซีเองก็เจริญก้าวหน้าแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จากเรื่องที่แอดวานรู้จักเป็นเรื่องแรกก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่ององค์หญิง3นั่นเอง แล้วก็ตอนแรกรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม น้องดารานักแสดงคนนี้หน้าตาแบบฝรั่งเลย แต่ว่าเป็นคนจีนเขาก็โดนเคลมว่าเป็นจีนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าหน้าตาเก๋มากๆเลย จริงๆไม่ค่อยจะมีความรู้สึกว่าน้องเขาจะเหมาะกับย้อนยุคเลยนะคะ ในตอนที่ดูแรกๆ เพราะว่าหน้าตาแปลกไง แต่พอแต่งตัวมาหลายๆสไตล์แล้วก็มีความรู้สึกว่าได้ว่ะ หล่อว่ะ <laughs> เป็นย้อนยุคก็ได้นะคะเอาล่ะค่ะ ก็จนกระทั่งมาถึงวันนี้แล้วเนาะชื่อเสียงแล้วก็การจราจรของน้องเขาก็เรียกได้ว่าฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ ในตอนนี้มีซีรีส์ on air อยู่นะคะ ก็แสดงคู่กับคุณวิกตอเรียซ่งเฉียนนั่นเองค่ะ ก็ถ้าดูโดยที่ไม่ต้องไปคิดถึงนวนิยายต้นฉบับก็ดูได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าพวกเราแบบคิดถึงแนวนวนิยายต้นฉบับเนาะภูผาอิงนาทีนะคะ สนุกมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ คือรายละเอียดน่ะมันถูกเปลี่ยนไปนะในเวอร์ชั่นของละครมันก็เลยทำให้น้องติงอวี่ซีของแอดวานก็ไม่ปังปุริเย่หรอกเรื่องเนี้ยมั่นใจได้ <laughs> เพราะบทที่จะปังได้มันต้องเป็นแบบบทในนิยายต้นฉบับนะคะ แล้วก็ตรรกะเนาะตรรกะในการมาตัดสินแล้วก็การจะได้ของคู่กันของทั้งคู่ ในเวอร์ชันละครมันก็ดูเป็นการยัดเยียดให้พวกเรามากเกินไปอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนธรรมชาติ มันไม่ได้เป็นมัน ยังไงอ่ะคือเพื่อนๆไปนั่นละกันนะ ไปหาประสบการณ์จากในนิยายต้นฉบับเพื่อนๆจะรู้ว่าเหตุและผลมันคืออะไร แล้วก็นางเอกของเราเองก็มีความคือทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกยับยั้งชั่งใจขีดเส้นอย่างไรบ้าง แต่มันไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างนี้โอ้แต่แล้วมันมีหลายฉากมากเลยนะคะ แล้วก็เส้นชีวิตของกู้ฉู่เซิงเองมันก็ไม่ได้เป็นแบบในละคร ซึ่งในละครน่ะดูแล้วน่าเบื่อนะ <laughs> แต่ว่าขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ก็คืออันนี้เป็นความคิดเห็นของแอดวานคนเดียว แต่ว่าแอดวานดูนะคะเพื่อนๆแอดวานก็ดูทุกตอนเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้ติดตามทุกคืนเท่านั้นเองนะคะ มากันเลยนะคะ เรามาดูกันว่าผลงานนะคะที่โดดเด่นของติงอวี่ซีแล้วก็ได้แบบคู่นางเอกก็มีนางเอกคู่ขวัญของเขานะ ในทุกๆเรื่องก็เป็นที่พูดถึงนะคะ แน่นอนว่าเรื่องแรกก็ต้องเจ้าลู่ซือกันก่อนเลยนะคะ ในปี 2020 ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่านักแสดงทั้งคู่ยังไม่ได้มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งนะยังไม่มี แต่ว่าน้องเจ้าลู่ซือเนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้ว เพราะว่าน้องเขามาจากนู่นก่อนเนาะโอ้ My Emperor เรื่องนั้นก็น่ารักดี น้องเจ้าลู่ซือเลยมีคน รู้จักมาก่อนน้องติงอวี่ซีแต่พอมาเรื่องนี้ด้วยกันนะคะก็ด้วยความที่ดูก็รู้ว่าต้นทุนก็ต่ำเนาะฉากเฉิกซ้ำๆเสื้อผ้ามีไม่กี่ชุดอะไรก็ตามแต่ว่าโอ้โหค่ะมันสนุกตรงที่ทั้งคู่เขาก็แสดงเป็นแบบเขาเรียกว่าธรรมชาติมีทั้งเนื้อหาที่เบาสมองอารมณ์ขันหวานซึ้งมีปมบ้างเล็กน้อยดราม่านิดๆนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าส่งผลให้ทั้งติงวีซีแล้วก็น้องเจ้าลู่ซือนั้นมีชื่อเสียงไปทั่วเอเชียเลยเพราะว่าแหมฝั่งเกาหลีเองยังชอบดูเลยนะคะเกาหลีใต้ยังดูเรื่องนี้กันเลย <laughs> แล้วก็ฝั่งไทยเองชอบมากเลยนะคะเรียกได้ว่านำมาซึ่งความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดในอาชีพการงานของพวกเขาค่ะตอนนั้นนะคะติงวีซีของพวกเรารับบทเป็นพระเอกหานซัวนั่นเองซึ่งตอนแรกเปิดตัวมานึกว่าจะเจ้าเล่ห์อะไรโน่นนี่มากนะคะจริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่เจ้าเล่ห์แต่ว่าก็ป่วยๆอยู่ตอนแรกเนาะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็สร้างความประทับใจให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะปฏิสัมพันธ์เข้าคู่เคมีกับเจ้ารู้สึกเป็นธรรมชาติมากเลยราบรื่นดูว่าเป็นคู่รักที่น่ารักบนจอแล้วก็ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของชาวเน็ตอยู่นะคะจากนั้นนะคะในปี 2021 ค่ะติงวีซีก็ได้มาร่วมงานกับดาวรุ่งสาวนะคะดาราคือคุณวีซูซินในละครโรแมนติกอบอุ่นหัวใจนะคะตอนนั้นเรื่อง Moonlight นะคะโซนาตาเรื่องนั้นก็สนุกนะเพื่อนๆเป็นแนวจีนปัจจุบันนะคะแล้วติงวีซีเล่นเป็นนักเขียนผู้มีความเนียบๆนะคะส่วนอีซูซินก็เล่นเป็นเหมือนกับกองบก.ที่ต้องเร่ง <laughs> งานเขียนของเหล่าบรรดานักเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีสำหรับเรื่องนั้นก็เคมีของทั้งคู่นั้นดูว่าดีมากๆเลยนะคะคือมันเป็นจีนปัจจุบันด้วยฉากจงฉากจูบก็เยอะด้วยอะไรด้วยนะคะก็ถือได้ว่า จุดประกายอีกแล้วเกิดไฮไลท์เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้ทั้ง มีกระแสมากยิ่งขึ้นทั้งติงวีซีแล้วก็วีซูซินเองด้วยค่ะจากนั้นนะคะก็มากลับมาอีก3ปีเพื่อนๆค่ะก็ทางด้านติงวีซีก็ได้มาคู่กับอีซูซินอีกนะคะหลังจากนั้น3ปีคือดารารักนิรันดร์คราวนี้มาเจอกันในจีน costume โบราณจีนย้อนยุคนะคะซึ่งตอนแรกไม่เป็นที่คาดหวังเลยก็มาเรื่อยๆมาเรียงๆก็คงจะเป็นย้อนยุคแบบมีความเบาสมองโน่นนี่มั้งแต่พอได้ on air แล้วนะคะด้วยความที่เล่นกันได้เป็นธรรมชาติมากเลยแล้วก็บทมีให้ทั้งหัวเราะร้องไห้มีทั้งซาบซึ้งใจกินใจดูแล้วอินมากนะคะแสดงดีทั้งติงวีซีแล้วก็วีซูซินเลยค่ะต้องบอกเลยว่า2คนนี้จับมือกันดังโคตรๆในเรื่องนี้ทำเรตติ้งแล้วก็แบบมีการพูดเป็นไวรัลกันไปเลยนะคะจากนั้นพวกเราก็ได้มีกรี๊ดกันเนาะในตอนที่น้องติงวีซีไปรอล้ำน้องวีซูซินน่ะลงจากเวทีนะคะในงานอีเวนต์หนึ่งของช่วงปลายปีที่ไปรับรางวัลของเรื่องดารารักนิรันดร์นะคะซึ่งก็เป็นที่กรี๊ดนะคะของหลายคนน้องเขากล้าทำนะ ปกติแล้วไม่มีใครกล้าหรอกเพื่อนๆดาราชายไม่มีใครกล้าจะไปรับดาราหญิงหรอกแต่ว่าน้องเขาสนิทกันแล้วก็คิดว่าน้องเขาคงคิดว่าแบบมีความบริสุทธิ์ใจแล้วรองเท้านะคะของอีซูซินก็สูงมากๆชุดก็มีหางปลาเนาะมันก็ยาวนะคะสามารถที่จะแบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายก็ไปรับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เป็นคู่ขวัญกันในละครอยู่แล้วนะคะได้ใจพวกเราไปเต็มๆเลยเนาะมิตรภาพดีๆนะคะจากนั้นนะคะคุณติงอวี่ซีก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณเผิงเซียวหรันนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าในเรื่องนั้นบทน่าสนใจนะเผิงเซียวหรันเล่นเป็นเหมือนแบบมีแฝดใช่ไหมมันเป็นละคร กึ่งๆแบบโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ที่กึ่ง comedy ด้วยอะไรด้วยแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนั้นไม่ได้สร้างกระแสตอบรับอย่างล้นหลามสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเคมีของติงอวี่ซีกับเผิงเซียวหรันเองก็น่าประทับใจค่ะคือคุณเผิงเซียวหรันเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเธอเป็นดาราหญิงสาวสวยที่ทรัพยากรเธอก็พร้อมนะแต่ว่าบังเอิญนะคะบังเอิญว่าเธอโชคไม่ค่อยดีเอาง่ายๆเธอโชคไม่ค่อยดีนะคะ ไปอยู่ในเอเจนซี่อะไรเงี้ยเอเจนซี่ก็เจ้าของเอเจนซี่ก็อยากได้ทรัพยากรซะเองเพราะว่าเจ้าของเอเจนซี่ก็เป็นนางเอกอยู่อ่ะเพื่อนๆเข้าใจใช่ปะ <laughs> ก็เลยทำให้นะคะทรัพยากรในช่วงที่ผ่านๆมาก่อนปีนี้นะคือผ่านๆมานั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เผิงเซียวหรันเองกลับมาแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยนใหม่เนาะเอเจนซี่ใหม่สดใสกว่าเดิมนะคะจริงๆมันก็อยู่ที่ทรัพยากรด้วยเนาะการไปเจรจาหางานมาให้แล้วก็การทุ่มเทในการปล่อยแบบมีผลงานออกมาเรื่อยๆไงแต่ว่าคุณเผิงเซียวหรันเธอโดนเหมือนแบบนิดนึงอะไรเงี้ยชะงักไปเนาะประมาณ2ปีด้วยกันเงียบๆนะคะเอาละต่อมานะคะก็เป็นคุณติงวี่ซีกับหยางเฉาเย่นะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของเซียนเซียพวกเราก็ได้เห็นกันแล้ว <laughs> ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์มีความเขาเรียกอะไรดีล่ะคืออาจจะเป็นเพราะว่าน้องหยางเฉาเย่ก็มี hater เป็นของตัวเองเนาะแต่จริงๆแล้วพอเราได้มารู้จักน้องเขาเพิ่มมากขึ้นน่ะก็น่าสงสารเนาะเป็นแบบน้องผู้หญิงที่ก็ต้องต่อสู้กับอาการของความซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าแล้วก็เป็นในภาวะที่หนักกว่านะหนักกว่าเจ้ารู้สึกด้วยนะคุณหยางเฉาเย่นะคะอย่างไรก็ตามเธออาจจะเป็นเพราะว่าเธอแบบมาทางสายของ เขาเรียกอะไร trainee มาก่อนด้วยเนาะสายของไอดอลนักร้องอะไรประมาณนี้ก็อาจจะได้รับแรงกดดันที่ยาวนานแล้วก็มากกว่านะคะอย่างไรก็ตามก็ มีกระแสบ้างนะคะมีกระแสบ้างแล้วก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆอย่างจากเมืองไทยเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะส่วนที่จีนก็อย่างที่บอกก็มีกระแสบนโลกออนไลน์เนาะเขาก็คอยตั้งโจมตีน้องหยางเฉาเย่อยู่นะคะแต่ถ้าถามเฉพาะเคมีนี่ก็ถือได้ว่าเคมีน่ารักดีพวกเขาต้องเล่นกันด้วยแบบ7ชาติ7ภพด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นน้อง เติ้งเอินซีแล้วมาแล้วค่ะคราวนี้นะคะ เหมือนเติบโตมาโดยการที่แบบมีพี่ชายอย่างติงวี่ซีเนาะช่วยประคับประคองมาด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วน้องเติ้งเอินซีเนี่ยมีรัศมีออร่าที่ดีมากเลยนะคะ น้องเขาสวยนะเพื่อนๆคนนี้เพื่อนๆจับตาได้เลยนะคะ ตอนนี้น้องเขาอายุ 20 ปีเต็ม <laughs> ในปี 2025 นะเติ้งเอินซีนะน่ารักมากเลย เพราะฉะนั้นเรื่องที่ถ่ายทำกับติงวี่ซีเรื่องแรกเนี่ยน้องเขาเพิ่งจะช่วง 18 ขึ้น 19 เองนะคะ เป็นจีนย้อนยุคเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คือตอนแรกที่ on air ออกมาเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักเติ้งเอินซีแต่พอดูไปแล้วอะบอกได้เลย บทละครดีมากเรื่องนั้นอะมีความทั้งลึกลับ ดึงดูดน่าตื่นเต้น แล้วก็เป็นแต่งก่อนรักที่หลังด้วยอะไรด้วยนะคะ ซึ่งก็ต่อมาเรื่อยๆนะคะ พอละคร on ไปเรื่อยๆเนี่ยมาแล้วค่ะ ได้รับเสียงนะคะ พูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่บวกนะสำหรับละครเรื่อง The Song of Everlasting Joy นะคะ เรื่องนั้น ชื่อไทยจำไม่ได้เพื่อนๆ แต่ว่าติงวี่ซีกับเติ้งเอินซีอ่ะเพื่อนๆไปดูกันได้อ่ะเรื่องแรกเรื่องแรกอ่ะจากนั้นนะคะก็ถ่ายทำกันต่อค่ะ เป็นละครโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ เป็นพี่ก้าวน้องก้าวมาแล้ว <laughs> เรื่องเนี้ยน่ารักเพื่อนๆจริงแอดหวานอ่านนวนิยายจบไปตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็มีความมโนเพ้อพกของแอดหวานว่าอยากจะเห็นเสี่ยวจานเล่นกับน้องเจ้ารู้สือบทน่ารักอ่ะ แต่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็ ลอตเตอรี่เนาะออกมาโป๊ะเป๊ะนะคะที่ติงวีซีกับเติ้งเอินซีเจอกันเป็นเรื่องที่2ก็ถือได้ว่าโอเคนะได้เลยนะคะ <laughs> รอดูเรื่องนี้นะหัวเราะด้วย แอดหวานเล่าไว้นะเรื่องนี้เพื่อนๆไปฟังได้นะคะที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะไปฟังกันค่ะสกุณาพลัดถิ่นนะคะเรื่องนี้จากนั้นนะคะก็เป็นการร่วมมือระหว่างติงวีซีนะคะกับเมิงจือวีค่ะทั้งคู่นั้นมาเจอกันนะคะในเรื่องไอ้นั่นเพื่อนๆไม่ได้มาเป็นพระเอกนางเอกนะมาเป็นคู่ขวัญประกอบในสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะภาคของคุณหลิวซือซือกับคุณจางอินหลงอ่ะเพื่อนๆภาคนั้นแหละ ก็เคมีก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่ผู้ชมพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเลยคือพวกเขามากันแป๊บเดียวไง มาแล้วก็พร้อมตุย <laughs> มาพร้อมตุยด้วยนะคะบทเขาเป็นอะไรนะจางเจิ้นกับชิงมู่หยวนนะเพื่อนๆก็มีก็หลายๆคนบอกว่าน่าจะมีโอกาสได้แบบมาเจอกันในละครสักเรื่องหนึ่งพวกเขาอายุเท่าๆกันนะเพื่อนๆสำหรับติงวี่ซีกับเมิ่งจือวี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูกันแล้วขอให้จบไม่เศร้าเพราะว่าชีวิตนะคะของจางเจิ้นกับชิงมู่หยวนในเรือสื่อรักปีศาจจิ้งจอกเรือนรักป่าไผ่นั้นเศร้านะคะก็คือมาพร้อมตุยแอดหวานบอกแล้ว อ่ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะกำลัง on air อยู่เลยติงวี่ซีกับวิกตอเรียซงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมดูกัน ส่วนซีรีส์เรื่องถัดไปนะคะ ก็ลงตัวแล้วเนาะเป็นแนวเซียนเสียนะคะ แสดงคู่กับคุณหลี่หลันตี้เพื่อนๆค่ะเอาละค่ะ ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีนะ น้องติงวี่ซีก็ได้เจอกับนางเอกหลาย ๆ ท่านเลย แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นนางเอกที่มีการจราจรแล้ว มีการจราจรที่ดีแล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีมาก ๆ เลยของติงวี่ซีค่ะเอาละค่ะไม่ต้องแบกละครคนเดียวนะ <laughs> นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้เพื่อนๆล่ะค่ะชอบเคมีของติงวี่ซีนะคะ คู่กับนางเอกท่านใดมากที่สุดก็สามารถที่จะพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ